สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ครูพสุวัฒน์ Online นะครับ ก็จะมาแชร์วิธีการสร้างระบบเบิกจ่ายวัสดุสำนักงานอย่างง่ายด้วย Google Sheet กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น EP แรกนะครับของ Playlist นะฮะแล้วก็จะมี EP ต่อๆไปตามมานะครับ ใน Playlist นี้นะครับเราจะสร้างเป็นระบบ สต็อกนะฮะสต็อกวัสดุเนาะมีตารางสต็อกนะครับ เก็บข้อมูลวัสดุต่างๆนะครับ แล้วก็มีการกำหนดรายชื่อนะครับ แล้วก็มีการสร้างแบบฟอร์ม ขอเบิกวัสดุ แบบฟอร์มขอเพิ่มวัสดุนะฮะแล้วก็มีการทำตารางเก็บประวัติการเบิกการรับเข้าของวัสดุต่างๆ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีในเรื่องของรายงานนะครับ ว่าเราเบิกอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ ในช่วงเวลาที่เรากำหนดนะฮะอย่างเช่นเรากรองข้อมูลวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีข้อมูลแบบนี้นะฮะถ้าสมมติผมเปลี่ยนวันที่เป็น สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด นะตัวกราฟตัวตารางข้อมูลก็จะถูกเปลี่ยนถูกปรับตามข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลจริงของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่เราจะทำกันนะฮะเดี๋ยวพอผมลองขอเพิ่มแบบฟอร์มขอเบิกวัสดุให้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ก็จะอ่าผมจะเลือกเป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วกันสมมุตินะครับ นี่ก็จะดึงข้อมูลมาจากตัวฐานข้อมูลบุคลากรนะครับ รายการวัสดุเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะฮะหรือจะพิมพ์ก็ได้นะฮะผมพิมพ์ลูกนะผมผมจะเบิกแม็กเนาะผมพิมพ์ลูกปุ๊บมันก็จะขึ้นลูกแม็กให้แบบนี้นะครับจำนวนที่เบิกนะเราจะเบิกเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ในสต็อกเนี่ยคงเหลืออยู่ หกสิบห้า นะครับ ซึ่งก็จะดึงมาจากฐานข้อมูลตรงนี้เลยนะฮะอ่ะเนี่ยเหลือเหลือ หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า กล่องอย่างนี้นะครับอ่ะพอกดบันทึกข้อมูลไปปุ๊บนะครับ บันทึกการเบิกเรียบร้อยนะฮะอ่าสต็อกเนี่ยมันก็จะถูกตัดไปจาก หกสิบห้า ก็จะเหลือ สี่สิบห้า ทันทีนะครับ แล้วก็ในตัว report เนี่ยถ้าสมมุติเรามาดูนะฮะในวันที่ ยี่สิบสอง เนาะอ่าวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยเราก็จะมี report ตรงนี้มาแล้วว่าเราเบิกลูกแม็กไป ยี่สิบ กล่องนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเรามีการเพิ่มวัสดุเข้าไปนะฮะเช่นอ่าวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยอ่าขอควายเข้านาเนี่ยจะขอเพิ่มอ่าลูกแม็กเหมือนเดิมแล้วกันนะตอนนี้เหลือ สี่สิบห้า กล่องเนาะขอเพิ่มเป็นอ่าเพิ่มอีก สิบ สิบ กล่อง เพิ่มเข้าไป สิบ กล่องนะครับ พอบันทึกข้อมูลเนี่ยจากเดิมที่คงเหลือ สี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ลูกแม็กของเราก็จะกลายเป็น ห้าสิบห้า แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว report นะถ้าเราไปดูในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เราไปดูในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ถ้าเราดูในส่วนของประเภทรับเข้าเนี่ยก็จะเจอลูกแม็ก สิบ กล่องนะครับ ประมาณนี้เลย นอกจากนี้นะครับในส่วนของสต็อกเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของอ่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้สต็อกคงเหลือ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ผมเบิกมา สี่สิบ เนาะแปลว่าในสต็อกตอนนี้ก็จะคงเหลืออยู่ที่ สิบ ด้ามนะครับ พอเรามาดูในสต็อกเนี่ยก็จะเห็นว่าสถานะเขาก็จะแจ้งเตือนว่าไอ้ปากกาน้ำเงินเนี่ยใกล้หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบฟอร์มนะครับที่เราจะมาพัฒนากันใน playlist นี้นะครับ ในส่วนของระบบเบิกจ่ายวัสดุสำนักงานอย่างง่ายด้วย Google Sheet นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการนำไฟล์สำเร็จนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำตามแล้วนะครับ ก็สามารถกรอกแบบฟอร์มสนับสนุนนะครับ เพื่อขอรับไฟล์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เมื่อท่านแจ้งข้อมูลมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการส่งไฟล์นี้นะครับ ให้กับท่านทางอีเมลนะครับ ที่ท่านกรอกไว้ในแบบฟอร์มของผมใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวิธีการสร้างระบบเบิกจ่ายวัสดุสำนักงานอย่างง่ายด้วย Google Sheet นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่หน้า Google นี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูจุดเก้าจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างไปที่ Drive นะฮะ จากนั้นนะครับไปที่บวกใหม่ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือ แล้วก็สร้างเป็นไฟล์ Google Sheet ใหม่ขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์นะครับ ในไฟล์ Google Sheet นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อน ในไฟล์ Google Sheet นี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อระบบว่าระบบเบิกจ่ายวัสดุสำนักงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจัด format cell นิดนึงนะครับ ก็คือกด Ctrl A นะครับ แล้วก็เลือกแบบอักษรเป็นสารบัญ แล้วก็จัดกึ่งกลางทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ เสร็จแล้วจะปรับขนาดความสูงของเซลล์นะครับ ก็คลิกที่เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกกดปุ่ม Ctrl Shift ลูกศรล่าง คลิกขวาครับ ปรับขนาดแถวให้เป็น สามสิบ นะครับ แล้วก็กลับไปที่แถวที่หนึ่งนะครับ อ่า ในระบบนี้นะครับ ผมจะมีโครงสร้างวางตารางไว้ทั้งหมด ห้า อ่า สาม ตารางนะครับ แต่ก็จะมีแบบฟอร์มอีก สอง แบบฟอร์มนะครับ รวมกันเป็นทั้งหมด ห้า ชีต ก็จะทำการทำสำเนาชีตไว้ก่อนนะครับ ทั้งหมด ห้า ชีตด้วยกันนะครับ อ่า โอเค ครบ ห้า ชีตเรียบร้อยนะครับ ผมกลับมาที่ชีตที่หนึ่งนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อชีตนี้นะครับ ตั้งชื่อชีตนี้ว่าชีต Stock นะครับ อ่า แบบนี้เลยนะฮะ S T O C K นะครับ S พิมพ์ใหญ่นะครับ T O C K เป็นพิมพ์เล็กนะฮะ ตามนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ในแถวที่หนึ่งเนี่ย ผมจะให้เป็นหัวตารางนะครับ กำหนดให้เป็น อ่า ซูม ปรับซูมเข้าไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมจะให้เป็นรหัสวัสดุนะครับ ในคอลัมน์ A แล้วก็คอลัมน์ B จะเป็นชื่อวัสดุ แล้วก็เป็นหน่วย นะครับ จำนวนคงเหลือ แล้วก็สถานะนะครับ ในส่วนของสถานะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเขียนสูตรให้ อ่า แสดงสถานะว่าใกล้หมดหรือว่ายังปกติอยู่อย่างเงี้ยนะครับ โดยนับจากจำนวนคงเหลือที่มีอยู่ในระบบนะครับ อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอปรับขนาดคอลัมน์สักนิดนึงนะครับ ให้สอดคล้องกับชุดข้อมูลที่จะเก็บไว้นะครับ ให้ดูอ่านง่าย แล้วก็เดี๋ยวใส่สีให้หัวตารางเป็นสีน้ำเงิน ตัวอักษรสีขาวนะครับ เป็นตัวหนา อ่ะ โอเค ประมาณนี้สวยงามนะครับ รหัสวัสดุนะครับ อ่ะ ผมจะตั้งเป็นตัวอย่างไว้เป็น เอส ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เงื่อนไขก็คือในคอลัมน์ A เนี่ย รหัสวัสดุเนี่ยจะต้องไม่ซ้ำกันในแต่ละรายการนะครับ ผมก็จะไล่ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง ไล่ไปแล้วกันนะครับ อ่ะ วัสดุเป็นปากกาน้ำเงินนะครับ หน่วยเป็นด้ามเหลือ หนึ่งร้อย สถานะนะครับ เดี๋ยวจะมีสูตรให้นะครับ เดี๋ยวจะเว้นไว้ก่อนนะครับ เป็นต่อไปเป็น เอส ที ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ให้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ หน่วยนับเป็นรีมนะ เหลือสัก แปด รีมนะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ เอาสามอันพอนะฮะ เอส ที ศูนย์ศูนย์สาม เป็นแฟ้มเอกสารนะครับ แฟ้มเอกสารเป็นหน่วยเป็นอันนะฮะ เหลือสัก สี่สิบ อันแล้วกันนะครับ ทีนี้ในคอลัมน์สถานะนะครับ เดี๋ยวจะมีสูตรให้นะฮะ ซึ่งสูตรนะครับจะแชร์ไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ Sheet Stock Cell อี สอง นะฮะ ผมจะใช้สูตรนี้นะครับ ก็คือเป็นสูตร Array Formula ตัวนี้เลยนะครับ เลือกมาทั้งแถวนี้เลยนะฮะ ตั้งแต่เครื่องหมายเท่ากับจนถึงวงเล็บปิดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกด Copy มา Ctrl C มานะครับ แล้วก็เอามาวางในเซลล์ อี สอง ตรงนี้ได้เลยนะครับ สูตรก็จะเป็น Array Formula นะครับ if เอ สอง ถึง A นะ อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ตรวจสอบว่า คอลัมน์ A เนี่ยมันไม่ใช่ค่าว่างนะครับ ถ้ามันไม่ใช่ค่าว่างเนี่ยถึงจะมาตรวจสอบสต็อกนะฮะ ตรวจสอบสถานะจำนวนคงเหลือเนี่ยว่าน้อยกว่า ยี่สิบ นะครับ อันนี้เงื่อนไขของผมคือน้อยกว่า ยี่สิบ ชิ้นเนี่ยมันถึงจะแสดงเป็นคำว่าใกล้หมดนะครับ แต่ถ้ามันไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชิ้นมันก็จะเป็นปกตินะครับ ส่วนแถวไหนที่ไม่มีรหัสวัสดุนะครับ มันก็จะเป็นสถานะก็จะเป็นช่องว่างนะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะกด enter ไปปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นสถานะมาให้เราแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าจำนวนคงเหลือเนี่ยเหลือ ยี่สิบ นะฮะ มันก็ยังเป็นปกติอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เหลือน้อยกว่า ยี่สิบ นะฮะ มันก็จะกลายเป็นคำว่าใกล้หมดแบบนี้นะครับ อ่ะ เอากลับมาเป็น หนึ่งร้อย เหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเกิดเราเพิ่มวัสดุใหม่เข้าไปนะครับ เป็น เอส ที ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ก็จะเห็นว่าสถานะเนี่ยมันก็จะแสดงผลมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ อ่ะ ผมจะให้เป็น ดินสอแล้วกันนะครับ ดินสอเป็นแท่งนะฮะ มีสัก ห้าสิบ แท่งแล้วกันอ่ะสถานะมันก็จะปรับตามคอลัมน์ D ให้เราเป็นปกตินะครับ ทีนี้พอมันเป็นตัวอักษรอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันอาจจะดูยากนะครับ ผมจะใส่พื้นหลังให้มันนะครับ ในกรณีที่มันใกล้หมดเนี่ยนะฮะจะเพิ่มเงื่อนไขให้ว่าถ้าเป็นใกล้หมดปุ๊บเนี่ยให้พื้นหลังเป็นสีแดงนะครับ วิธีการก็คือจะไปคลิกที่คอลัมน์ E ตรงนี้นะครับ คลิกที่ตัว E เลยนะฮะ แล้วก็ไปที่รูปแบบนะครับ จากนั้นไปที่เมนูการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับใช้กับช่วงเนี่ยก็คือ อี หนึ่ง ถึง อี หนึ่งพัน อยู่แล้วนะครับ กดตรงนี้นะครับ รูปแบบเซลล์เนี่ย หากข้อความคือนะฮะ เราจะเปลี่ยนเป็นข้อความคือคำว่าใกล้หมดอ่ะถ้าข้อความคือคำว่าใกล้หมดปุ๊บเนี่ย ผมจะใส่สีพื้นหลังเนี่ยให้กลายเป็นสีแดงนะครับอ่ะแบบนี้เลย เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลย ก็จะเห็นว่าตอนนี้ไอสถานะของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคำว่าใกล้หมดปุ๊บ พื้นหลังก็จะเป็นสีแดงเลย เวลาเราเปลี่ยนอ่าจำนวนคงเหลืออันอื่นเนี่ยปุ๊บ พอใกล้หมดปุ๊บมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการออกแบบตารางเก็บข้อมูลวัสดุนะครับ เราก็จะมีฐานข้อมูลนะครับ เป็นฐานข้อมูลเก็บข้อมูลวัสดุเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับในคลิปต่อไปนะฮะเราจะมาสร้างตารางผู้ใช้งานกันต่อนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ